โอ้ Forex 3D สถานโลกันนะครับนะฮะ หลายๆคนนะครับก็อาจจะโดนไปอยู่ในวงนั้นนะครับทั้งเป็นนักลงทุนแล้วก็เป็นเหยื่อแล้วก็เป็นคนที่ทำเป็นอาชีพนะครับต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับคนที่โดนหลอกเข้าไปในวงนี้นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาคุยว่าถ้าเกิดคนที่สนใจในการที่จะนะครับลงทุนใน Forex จริงๆเนี่ยนะครับ เราต้องดูยังไงฮะนะฮะว่าเอ๊ะอย่างน้อยเนี่ยมีฟิลเตอร์นะครับเอาเป็นว่า 80-90% ละนะครับว่าอันเนี้ยนะครับเป็นโบรกเกอร์จริงๆนะครับต้องบอกก่อนนะครับของ forex 3D นี้ไม่ใช่โบรกเกอร์นะครับนะฮะแล้วก็โบรกเกอร์เนี่ยนะครับเขาจะไม่สัญญาว่า 10% ต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะไม่สัญญาแบบนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับมันจะต้องมีนะครับเขาเรียกว่าองค์กรในการที่คุณจะสามารถเขาเรียกว่ารองรับนะครับเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้ได้นะครับผมคือมันจะมีบริษัทหนึ่งนะครับเปิดขึ้นมาแบบนี้ถ้าเป็นบริษัทที่เปิดขึ้นมาแล้วไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าโบรกเกอร์นะครับหรือรับเงินคุณเข้ามาหมายความว่าคุณจะต้องโอนเงินเข้าที่บริษัทเนี้ย ผมมองว่าอย่าทำครับเพราะว่านะครับพวกเขาคือนะครับโต๊ะการพนันดีๆนี่เองนะครับเขาสามารถที่จะนะครับ เขาเรียกว่า เอาเงินไปเลยครับหอบเงินไปเลยครับผมได้ครับหรือนะครับเขาอาจจะซื้อสัญญาณมาเขาบอกว่าเขาเป็นอุปโลกเป็นโบรกเกอร์นะครับเขาอาจจะซื้อสัญญาณมาแล้วก็นะครับทำให้เขามีนะครับสัญญาณเขาเรียกว่ามี MT4 แล้วก็จะมีบัญชีที่สามารถเทรดแบบสดๆได้นะครับซึ่งพวกนี้นะครับเขาก็ซื้อสัญญาณมาครับการฝากเงินของคุณเนี่ยนะครับคุณจะต้องฝากเงินเข้าโบรกเกอร์โดยตรงครับนะฮะอย่าเพิ่งเชื่อนะครับดาราอย่าเพิ่งเชื่อคนที่มาชวนคุณไม่ต้องเชื่อ story ทั้งหลายก่อนครับคุณเองสามารถเช็คได้ครับซึ่งผมจะทำให้ดูในวิดีโอนี้นะครับคือโบรกเกอร์ที่ดีนะครับก็ควรจะลงทะเบียนนะครับก็คือในอเมริกาเหมือนกลตครับกลตที่อเมริกานะครับหรืออังกฤษนะครับซึ่งพวกนี้เขาจะแจ้งไว้บนเว็บไซต์ครับว่าเขาจะมี number นะครับคุณก็สามารถเอา number ไปเนี่ยไปตรวจได้นะครับว่าเขา ลงทะเบียนจริงไหมซึ่งการที่เขา register เนี่ยนะครับต้องมากกว่า 5-6 ปีเพราะว่า 5-6 ปีเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วนะครับถ้าเลย 10 ปีขึ้นไปยิ่งแล้วเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจะลองนะครับเปิดให้คุณดูครับในเว็บไซต์ของ FCA ซึ่งเป็นกลตของอังกฤษนะครับนะฮะก็โอเคนะครับ ตรงนี้เองนะครับผมเปิดให้ดูนะครับนี่คือ FCA ของอังกฤษนะครับก็คือ Financial Conduct Authority นะครับซึ่งมันก็จะเหมือนกลตของประเทศอังกฤษนะครับซึ่งโบรกเกอร์นะครับที่มี license ดีๆเนี่ยควรจะนะครับมี number และ register ที่นี่เราสามารถเอาเบอร์นะครับของโบรกเกอร์นะครับที่เขาบอกไว้นะครับหรือคุณสามารถถามได้เอามาใส่ที่เนี่ยครับนะฮะจากนั้นก็กดนะครับ search นะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นโบรกเกอร์นะครับมี number มีที่อยู่อย่างดีนะครับ อย่างเงี้ยฮะเป็นต้นนะครับ นี่คือการที่เราเนี่ยนะครับจะ save ทุนตัวเองนะครับ เอาง่ายๆครับเทรดปกติก็เสี่ยงอยู่แล้วครับ ต้องมีความรู้อยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่านะครับเราไม่ดูเลยเนี่ยนะครับ อันนี้คือการ double 2คือโบรกเกอร์ต้องถูกต้องนะครับนะโบรกเกอร์ถูกต้องนะครับ มีความมั่นคงเงินของคุณอย่างน้อยๆ ถ้าคุณขาดทุนก็ขาดทุนด้วยมือคุณเอง ไม่ใช่จากคนหลอกครับ และนี่คือวิดีโอที่ผมอยากจะแชร์ฟังครับว่าคุณสามารถนะครับเลือกฟิลเตอร์ เลือกลงทุนกับโบรกเกอร์นะครับที่นะครับมั่นคงได้นะครับ อย่าเลือกลงทุนกับโบรกเกอร์ที่เป็นเขาเรียกว่าโต๊ะพนัน หรือแม้แต่คนชวนคุณก็ตามนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาเงินไปฝากเขานะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ โอเค ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้เห็นเป็นความรู้ครับ ฝากแชร์ด้วย ฝากกดติดตาม กดไลค์นะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ